สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Ford RANGER เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางนะคะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นแม็กกับยางที่จะใส่กับ Ford RANGER นะคะ เป็นแม็ก ZEUS 12 ขอบ 16 คูณ 8.5 off 0 6 รู 139 เป็นสีดำนะคะ มาพร้อมยางของ COSMIS นะคะ รุ่น Raptor AT นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นดอก AT เหมาะกับลูกค้าสายลุย ลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ ตัวยาง COSMIS นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนประกอบเสร็จเรียบร้อยกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Ford RANGER ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นแม็ก ZEUS 12 ขอบ 16 คูณ 8.5 off 0 6 รู 139 เป็นสีดำมาพร้อมยาง COSMIS High นะคะ รุ่น Raptor AT นะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แก้มยางกับล้อแม็กนะคะ แม็ก ZEUS 12 นะคะ ตัวนี้สายออฟโรดห้ามพลาดเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Ford Ranger มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ